เพราะความพิเศษสร้างโลกที่พิเศษไม่เหมือนใคร นี่คือโลกของคนพิเศษ โลกที่เต็มไปด้วยความแตกต่าง ที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน ขอแนะนำน้องหวานใจ ตัวแทนแห่งความพิเศษของบุคคลออทิสติก ที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ซื่อตรง และอ่อนโยน พร้อมใส่ใจคนรอบข้างด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ และนี่คือน้องจินจิน ตัวแทนของนิสัยที่ชอบจดจ่อ มีสมาธิ โฟกัสในสิ่งที่รัก พร้อมทำสิ่งนั้นด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ น้องจิตริศตัวแทนของความสร้างสรรค์ คิดนอกกรอบ มีไอเดียแปลกใหม่เสมอ เพราะเขามองโลกผ่านจินตนาการที่ไม่เหมือนใคร และคนสุดท้าย น้องฟาซอน ตัวแทนของการรับรู้และรับฟัง ผ่านประสาทสัมผัสที่ไวต่อสิ่งรอบตัว ได้ยินทุกเสียงอย่างลึกซึ้ง จนกลายเป็นพรสวรรค์ทางด้านดนตรี ที่เติมเต็มโลกของคนพิเศษ ทั้งหมดนี้คือตัวแทนของความพิเศษที่เกิดขึ้นจากพลังแห่งความรัก และความร่วมมือของทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมกันสร้างโอกาสแห่งการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพให้กับบุคคลออทิสติก จนสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างเท่าเทียม ชีวิตดียิ่งกว่าเมื่อเราก้าวไปด้วยกัน ทรูปลูกปัญญา ร่วมสร้างคุณค่า พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตบุคคลออทิสติกและครอบครัวอย่างยั่งยืน ร่วมสมทบทุนสร้างศูนย์เรียนรู้ดิจิทัล เพื่อบุคคลออทิสติกและครอบครัว ผ่านทาง True Money